สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำการแปลงให้ตัว PS3 สามารถเล่นเกมจาก external hard disk หรือว่าดิสตัวนอกที่เป็นชนิด NTFS นะครับ เพื่อจะแก้ปัญหาไฟล์ที่มันใหญ่กว่า 4 กิกเราไม่สามารถใส่เข้าไปได้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมี external hard disk กับ flash drive 1 ตัวนะครับ ตัว flash drive ไม่ต้องใหญ่มากก็ได้นะครับ เพราะโปรแกรมวันนี้ที่ใช้มีขนาดเล็กมากเลยครับ ประมาณ 200 กว่า K นะครับ ก็เสียบเข้าไปเลยครับที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ไฟล์ผมทิ้งไว้ที่ description นะครับ ไปโหลดมาไว้เลย มันไม่ใหญ่ครับ ไม่สอนวิธีโหลดนะครับ 200 กว่า K กดมันก็มาแล้วนะครับ ก็เข้าไปจัดการโหลดเตรียมไว้เลยนะครับ เราก็ต้องนี่นะครับ อันนี้แฟลชไดรฟ์ที่เราเสียบไว้ก่อนจะทำเลยเราก็ต้อง format ให้เป็น FAT 32 ก่อนนะครับ จริงๆผม format ไปแล้วแต่อยากให้เพื่อนๆทุกคนไม่พลาดตรงนี้นะครับ ผมก็จะทำให้ดูทุกครั้งนะครับ ก็มาที่แฟลชไดรฟ์ของเรา แล้วก็คลิกขวานะครับ โอเค เห็นไหมครับ อันนี้เป็นแฟลชไดรฟ์ของผม ผมก็เลือกที่คำสั่ง format นะครับ เลือกอันนี้ แล้วก็ไปเลือกชนิดให้เป็น FAT 32 นะครับ เพื่อไม่งั้นPS3 มันจะมองไม่เห็นนะครับ จากนั้นก็ใช้คำสั่ง format เลยครับ ข้อมูลทั้งหมดก็จะหายไป ขอรอสักครู่นะครับ โอเค ขึ้น complete แล้วตอนนี้มันก็จะเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมใช้งานจากนั้นผมก็จะเข้าไปที่แฟลชไดรฟ์เลยครับ เดี๋ยวผมย้อนหน้าต่างนิดนึงนะครับ เป็นแฟลชไดรฟ์เปล่าๆเลยนะครับ ไฟล์ที่โหลดมาชื่อ prep NTFS นะครับ เดี๋ยวผมจะซูมชื่อให้ดูสำหรับเพื่อนๆที่ดูบนมือถือนะครับ จะได้เห็นเนี่ยครับ ไฟล์ 297K เล็กมากเลยครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ลากใส่เข้าไปในแฟลชไดรฟ์ได้เลยครับ เราก็เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้พร้อมใช้งานแล้วแฟลชไดรฟ์ตัวนี้ผมก็จะทำการ eject ออกไปนะครับ โอเค ก็คลิกขวาครับ แล้วก็ eject ครับ หรือใครก็ดึงออกเลยก็ได้นะครับ ตามสะดวก แต่ผมขอ eject แบบถูกวิธีครับ จากนั้นมาต่อที่ external hard disk ของเราเลยนะครับ ก็เอามาเชื่อมต่อกับเครื่องคอมของเราให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อจะเตรียมความพร้อมโดยการ format ให้เป็น NTFS ถ้าใครเป็นอยู่แล้วก็ผ่านนะครับ ก็ตอนนี้ external ทำงานแล้วนะครับ ไฟกระพริบ ก็ไปต่อกันเลยครับ ก็หลังจากเอา external hard disk ต่อกับคอมแล้วนะครับ เราจะจัดการให้มันเป็นรูปแบบที่ใช้งานได้กับ PS3 นะครับ ก็ขั้นแรกเนี่ย ถ้าใครเป็น NTFS อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ในตัวอย่างเนี่ยผมขอทำให้เห็นชัดเจนนะครับ ก็จะเลือกมาที่ format นะครับ แล้วก็เลือกประเภท File System เป็น NTFS นะครับ แล้วก็ทำการ format ได้เลยครับ คราวนี้เราจะสามารถใส่ไฟล์ที่ใหญ่กว่า 4 กิกลงไปได้แล้วนะครับ ก็กดโอเคไปเลยครับ ข้อมูลก็จะถูกลบนะครับ จริงๆ เคยมีเพื่อนๆถามผมนะครับว่า เอ๊ะทำไม PS3 มันถึง ใช้ NTFS ไม่ได้ มันเป็นไฟล์ที่ออกจะสากลใช้กันทั่วไป จริงๆ มันใช้ได้ครับ มันไม่ได้มีอะไรหรอก มันติดเรื่องลิขสิทธิ์ของ Microsoft นะครับ ถ้า Sony จะใช้ก็คือต้องจ่ายเงินนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ฮาร์ดดิสก์เรา format เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ external hard disk หรือ hard disk ตัวนอกเนี่ยสำหรับใส่เกมไปเล่นบนเครื่อง PS3 นะครับ มันง่ายสำหรับการที่เราจะเก็บหลายๆเกม ไม่ต้องไปใส่ในเครื่องครับ ถ้าความจุน้อยๆเป็น external มันข้อดีคือเราสามารถเอาไปเซฟเกมจากที่อื่นสำหรับเพื่อนที่ไม่มีคอมเนี่ยไปโหลดจากร้านหรือจะ อะไรกันมันก็สะดวกกว่านะครับ อันนี้ผมก็จะเห็นว่ามันเป็น format NTFS ละนะครับ ก็ คราวนี้ขนาดของไฟล์จะไม่ใช่ปัญหาแล้วครับ จะเป็น เกิน4กิก10กิก20กิกอะไรเราก็สามารถใส่เข้าไปได้นะครับ จากนั้นเราก็จะเตรียมเข้าไปใน external hard disk ของเรานะครับ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่1โฟลเดอร์นะครับ โอเคมาแล้วแล้วเราก็ตั้งชื่อมันว่า PS3 ISO นะครับ พิมพ์เป็นตัวใหญ่ทั้งหมดนะครับ PS3 อ้าวผมพิมพ์เป็น 4ซะละ เดี๋ยวเอาเป็น 3 ครับ PS3 พอ ISO นะครับ เป็นตัวใหญ่ทั้งหมดนะครับ จากนั้นเราก็ไปนำเกมที่เป็น PS3 มาใส่นะครับ ที่เป็นไฟล์ ISO ใส่ในโฟลเดอร์นี้เครื่องมันจะมองเห็นครับ ก็ โอเค เดี๋ยวผมมีไฟล์ที่เตรียมไว้แล้วล่ะครับ เป็นไฟล์ที่ใหญ่กว่า4กิกนะครับ จะได้ทดสอบกัน แต่ผมไม่เอาใหญ่มากเพราะขี้เกียจรอครับ มันช้าเนี่ยครับ เป็นไฟล์ที่ผมแปลงไว้แล้วนะครับ ที่เป็นรูป CD นะก็คือเป็นไฟล์ ISO นะครับ เนี่ยครับ ก็สามารถลากไปใส่ใน PS3 ISO ได้เลยนะครับเนี่ยครับ Castlevania Lord of Shadow 2 นะครับ ก็เป็นขนาด 4.23 กิกก็ 4 กิกกว่าแล้วครับ คือใหญ่กว่า 4 กิกแน่นอน ซึ่งถ้าเป็น FAT 32 มันจะใส่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ผมแปลงมาจากโฟลเดอร์อันบนนั่นแหละครับ เป็น ISO นะครับ ส่วนอันขวาเนี่ยเป็น download content พวกนี้เราจะไม่ใส่เข้าไปนะครับ มันเป็นตัวเสริม คือเราวิธีการใช้ download content หรือพวกฉากเสริมนะครับ เราต้องติดตั้งตัวหลักก่อนนะครับ แล้วก็พวกนั้นก็ไปติดตั้งใส่แฟลชไดรฟ์ติดตั้งธรรมดาเหมือนพวก Multiman อะไรพวกนี้ครับนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องใส่เข้าไปนะครับ ตอนนี้เราก็ Copy เกมใส่ใน โฟลเดอร์ PS3 ISO ใน External Hard Disk ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนนี้ก็ไม่มีอะไรละหมดแล้ว เดี๋ยวผมเช็คขนาดให้ดูเท่านั้นเองครับว่ามันใหญ่กว่า4กิกแน่นอนนะครับ จากนั้นเดี๋ยวผมก็จะ eject แล้วก็เอาไปต่อที่เครื่อง PS3 นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันจะมีตอนก่อนหน้านี้ครับมีเพื่อนในช่องของเราคนหนึ่งคือคุณลุงโจ้แกถามว่าเอ๊ะทำไม external hard disk แกเนี่ยสมมติเหมือนของผมเนี่ย500กิกทำไม format แล้วมัน ความจุมันหายไม่รู้มันหายไปไหนเกมในนั้นก็ไม่มี ผมขออธิบายง่ายๆอย่างนี้นะครับ มันเป็นการแบ่ง cluster มันเป็นการแบ่งพื้นที่ย่อยครับ เพื่อไม่ให้งงผมขอไม่อธิบายแบบที่มันเป็นศัพท์อะไรที่มันดูแล้วไม่รู้เรื่องนะครับ เหมือนกับเรามีห้องขนาดใหญ่ห้องหนึ่งใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่กั้นพื้นที่เลยเนี่ย เราเก็บของทุกอย่างรวมกันหมดเวลาหา มันจะยาก เขาก็จะแบ่งเป็นห้องเล็กๆเล็กๆเช่นห้อง A ห้อง B ห้อง C เพื่อจะได้รู้ว่าห้องอะไรเราเก็บอะไรใช่ไหมครับ แต่การแบ่งห้องเนี่ยอย่าลืมนะครับ มันต้องมีพื้นที่ มีเสา มีกำแพง ก็กินพื้นที่บางส่วนไปเนี่ย เป็นเหตุผลให้มันมีขนาดไม่เท่าเดิมนะครับ เริ่มกันเลยครับ ก็เอาแฟลชไดรฟ์ที่มีโปรแกรมแล้วเสียบเข้ากับ PS3 นะครับ ก็ช่องนี้เลยครับ ช่องขวามือนะครับ ที่ใกล้ Blu-ray Disc เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูครับ โอเค ช่องนี้ช่องเดียวนะครับ ช่องอื่นเครื่องจะมองไม่เห็นครับ ก็มาติดตั้งโปรแกรมกันเลยนะครับ ผมจะชอบเช็คแฟลชไดรฟ์ตรงนี้ครับว่ามันเห็นหรือเปล่านะครับ ตรงที่เป็นไอคอนรูปหนังหรือเพลงก็ได้ครับ โอเค มันเห็นแล้วผมก็จะมาที่ตัว Package Manager นะครับ แล้วก็เลือกเข้าไปเลยครับ เหมือนเวลาที่เราติดตั้ง Multiman อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็เลือก install package file นะครับ ข้อกลางแล้วก็ standard ข้อล่างสุดนะครับ เราก็จะเห็นโปรแกรมที่เราใส่ไว้ในแฟลชไดรฟ์แล้วเห็นไหมครับ NTFS เขาติดตั้งไปเลยครับ โปรแกรมตัวนี้มันจะเป็นเหมือน driver ครับทำให้ PS3 มองเห็น NTFS จะใช้ร่วมกับ Multiman หรือ Webman ก็ได้นะครับ แต่ในตัวอย่างผมขอใช้ Multiman เพราะว่าผมใช้คล่องนะครับ แล้วก็ผมว่ามันมีประสิทธิภาพดีกว่านะครับ หลังจากติดตั้งเราก็จะได้โปรแกรมมาแล้วนะครับ จะหน้าตาแยกเป็นรูปexternal hard disk นะครับ นั่นแหละครับ ตอนนี้เราได้โปรแกรมนี้แล้วนะครับ ก็พร้อมใช้งานเดี๋ยวเราจะลองเอาถอดแฟลชไดรฟ์แล้วก็เอา external hard disk ที่ใส่เกมมาต่อได้เลยครับ คราวนี้ก็มาถึงคิวเจ้า external hard disk ที่เป็น NTFS นะครับ แล้วก็มีเกมใหญ่กว่า 4 กิกใส่อยู่ในโฟลเดอร์ PS3 ISO นะครับสำหรับการทดสอบในครั้งนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เราก็จะนำ external hard disk มาต่อที่ PS3 นะครับ ก็จะเป็นช่องเดียวกันกับไอ้แฟลชไดรฟ์เมื่อกี้ครับ คือจะใช้ช่องขวามือเสมอนะครับ ทุกครั้งนะครับ มาต่อที่หน้าเครื่องเลยครับ หลังจากเสียบ external แล้วผมก็ลองมาเช็คดูเหมือนเดิมนะครับ ตรงไอคอนที่เป็นเพลงหรือหนังเนี่ยมันยังไม่เห็น external hard disk เราเห็นไหมครับ เพราะว่าเป็น NTFS อยู่นะครับ จากนั้นเราก็เข้าไปรันโปรแกรม NTFS ที่เราติดตั้งเมื่อสักครู่ครับ นี่ผมรันละก็กดไปอ๋อถ้าเครื่องใครเป็น HEN ก็รัน HEN ก่อนทำนะครับ ตามปกติเครื่องผมเป็น CFW ก็ทำไปเลยไม่ต้องรันนะครับ หน้าจอก็จะดับไปแป๊บหนึ่งจริงๆก็เป็นการเรียก driver ขึ้นมานะครับ โอเค ก็รอจนหน้าจอมันติดขึ้นมาอีกครั้งนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็จะมันก็ยังไม่เห็นอยู่ดีครับ เพราะมันต้องใช้ร่วมกับ Multiman นะครับ ด้วยความสามารถของ XMB ที่ของเป็นของ Sony เนี่ยมันไม่สามารถเห็นได้ครับ เราก็เลยต้องใช้ Multiman ซึ่งมีความสามารถในการจัดการเครื่องสูงกว่านะครับ ก็เข้า Multiman ขั้นตอนไม่เยอะครับวิธีนี้สะดวกมากๆเลย แล้วก็ใช้งานได้นะครับ หลังจากเรียก Multiman ขึ้นมาทำงานแล้ว รอมันสักครู่ครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเลื่อนไปที่แท็บแรกก่อนนะครับ ที่เนี่ยครับ MC Multiman แล้วก็เลื่อนหาที่เขียนว่า Scan Connected NTFS USB Drive อันนี้เดี๋ยวผมขยายให้ดูครับ จะได้เห็นนะครับ เราก็เลือกมาที่ไอคอนนี้เห็นครับมันจะ looking for PS1 PS3 เกม แล้วก็ Blu-ray Disc จำลองนะครับ กดเข้าไปเลยครับ มันก็หน้าจอกระพริบไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อจะไปสแกนหา มันเหมือนสลับโหมดนะครับ โอเค เดี๋ยว Multiman ก็จะเป็นสลับโหมดเรียบร้อยแล้วพอมันดำไปแล้วก็ติดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็เรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นเดี๋ยวเราเลื่อนไปดูตรงแถบไอคอนเกมเห็นไหมครับ นี่คือเกมที่มีในเครื่องผมอยู่แล้ว เราก็ลองเลือกดูครับ เพราะเมื่อกี้เราได้ติดตั้งเกมมาใส่เกมไว้ใน external นะครับ เราเจอแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูข้อแตกต่างนิดนึง อันนี้คือ FIFA นะครับนี่อยู่ในเครื่องผมอยู่แล้วครับ เดี๋ยวผมเนี่ยครับ FIFA อยู่ใน HDD เห็นไหมครับนี่ก็คืออยู่ในเครื่องนะครับ อยู่ในฮาร์ดดิสก์เครื่อง เดี๋ยวเราลองไปดูที่ Castlevania นะครับ เดี๋ยวผมขยายให้ดูครับผม เห็นไหมครับ มันจะอยู่ที่ NTFS ISO ก็คือตัว drive ที่เป็น external ที่เป็น NTFS อะคือมันมองเห็นปกติแล้วครับ ตอนนี้ก็เหมือนที่เราเล่นเกมอื่นเลยครับ เราสามารถกดเล่นเกมได้เลย มันก็จะออกจาก XMB ออกจาก Multiman เพื่อไปเข้าหน้าจอปกติ ตอนนี้ Multiman ก็ทำงานโดยการหลอกเครื่องให้เห็นว่าเฮ้ยมันมีแผ่นอยู่ในเครื่องนะ ก็จะถูกโหลดขึ้นมาทำงานตามปกติเลยครับ รอสักครู่นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะลองเลื่อนไปครับ แล้วเราก็จะเจอสิ่งที่อยากเจอนั่นเนี่ยครับ เกมที่เราเล่นผ่าน external ที่เป็น NTFS จะใหญ่ขนาดไหนก็ได้แล้วนะครับ ในตัวอย่างเป็น Castlevania ก็เป็นเกมที่ผมชอบ ก็ลองเข้าไปดูกันครับเล่นได้แน่นอนฮะความจริงผมเล่นอยู่แล้วแหละนะครับ ก็รอมันแป๊บหนึ่งครับ ผมก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ บางคนเคยถามผมทางไลน์ผมก็ตอบว่าเอ้ยมันไม่สามารถทำได้หรอกสำหรับ NTFS นะครับแต่ตอนนี้ผมได้แล้วผมก็มาขออัปเดตนะครับ ว่าสามารถทำได้ด้วยวิธีนี้ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็เข้าเกมปกติเลยครับ มาแล้วนะครับ เกมนี้เป็นเกมดังนะ มันออกตั้งแต่สมัย Famicom เลยครับ Castlevania มันจะย่อมาจากทรานซิลวาเนียที่เป็นบ้านเกิดแดคูล่าครับ เขาใช้ชื่อแดคูล่าไม่ได้เด็กๆบ้านเราจะเรียกเกมแซ่ เกมนี้ตัว character สวยนะฮะ แต่ว่าภาคนี้จะออกแบบโดยไปเป็นทีมงานสเปนทำแต่เขาทำออกมาดีฮะ ออกสไตล์กอธิกแล้วก็ดิบดิบเถื่อนๆหน่อยแต่ดู character มีสไตล์มาก ก็สามารถโหลดได้ เออขอโทษครับ สามารถเล่นได้ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะมีอีกจุดหนึ่งที่เกมจะบอกว่า do you want to install the game system คือเกมผมไปโดน page bottom แต่ไม่เป็นไรครับ บางเกมเนี่ย มันจะถามว่าเราต้องเซฟข้อมูลบางส่วนเนี่ย ลงไปในเครื่องนะ เราจะเซฟไหมเพื่อทำให้มันโหลดเร็วเล่นเร็วขึ้น เราจะเลือกไม่ก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำว่าเลือกติดตั้งเวลาเราเล่นมันจะเร็วขึ้นนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็ไม่มีอะไรครับเล่นได้นะครับอันนี้ test ให้ดูแล้วจะได้มั่นใจครับว่าต่อไปเกมใหญ่แค่ไหนเราสามารถใส่ NTFS เล่นได้ด้วยวิธีนี้นะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ แต่ว่ามันจะมีบางเกมนะครับ ซึ่งจำนวนน้อยมากๆ ซึ่งจะไม่สามารถเล่นจาก external ได้ยังไงก็ต้องติดตั้งลงเครื่องเท่านั้นนะครับ แต่ผมจำชื่อเกมไม่ได้แต่ผมบอกเลยครับ คือน้อยน้อยมากๆ คือนับจำนวนเกมได้เลยครับ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสกับตรงนั้นนะครับ ก็ โดยส่วนมากอะ99 จุด อะไรจะคือเล่นได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีปัญหาสามารถเล่นได้ แล้วก็ตอนนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณมีน้องคนหนึ่งนะครับเอาเครื่องมาให้ที่บ้านเลยเป็น PS3 แบบเพนนะครับ เพื่อให้ผมมาทำคลิปเพราะเขาถามวิธีหลาย ๆ อย่าง ผมบอกว่าผมมีเครื่อง Custom Firmware นะ หลาย ๆ อย่างผมไม่สามารถทำได้ เขาก็ ใจดีมากนะครับ เอามาให้ถึงบ้านเลยนะฮะก็บอกให้พี่ทดลองได้เต็มที่เลยนะ เพื่อเพื่อนๆของคนอื่น ๆ ในช่องด้วยเขาจะได้ทำได้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็น่าจะมีวิธีอื่นที่ดีๆมาฝากกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เครื่องมาทดลองผมมั่นใจว่าจะทำให้ PS2 เนี่ยเล่นบนเครื่อง HEN ได้นะครับ มีเครื่องลองอย่างเงี้ย เจ๋งเลยครับ แล้วก็มีอีกข่าวดีนึงด้วยครับ มีเพื่อนๆในช่องเราก็แนะนำวิธีเล่น Free Shop บน HEN เนี่ยแหละครับ โดยที่ไม่ต้องลงฮานเครื่องไม่ hang อะไรเดี๋ยวผมขอทดสอบก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าสำเร็จเรียบจะมาทำคลิปบอกเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งครับ